การวัดหาขาของ Dmosfet ให้ตั้งย่านมัลติมิเตอร์ไปที่ R คูณสิบ ทำการปรับ zero ให้เรียบร้อย นำสายมิเตอร์สองสายวัดคร่อมขาคู่ใดคู่หนึ่งของ MOSFET โดยให้วัดสองครั้งโดยการสลับสายกัน ให้ทำการสังเกตนะครับว่า จะมีขาอยู่คู่หนึ่งที่วัดแล้วเข็มเข็มมิเตอร์จะขึ้น ขาคู่นั้นคือขา D และขา S นะครับ ส่วนขาที่เหลือนะครับจะจะเป็นขา G นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการวัดหาขา D และขา S ของตัว Dmosfet นะครับ ย่านวัดมัลติมิเตอร์ก็ยังคงเป็น R คูณสิบเหมือนเดิมนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับ ให้เราเคลียร์สนามแม่เหล็กออกจากตัว Dmosfet ก่อนนะครับ ต่อมานะครับให้เราวัดคร่อมระหว่างขาคู่ D กับ S นะครับผมโดยวัดสองครั้งนะครับโดยการสลับสายกัน ให้สังเกตนะครับ เราจะเอาครั้งที่เข็มมิเตอร์ขึ้นน้อยนะครับเป็นหลักนะครับผม แล้วให้เราจับสายมิเตอร์นิ่งไว้นะครับจากนั้นนะครับให้เราใช้นิ้วมือนะครับนิ้วหนึ่ง แตะไปที่ขา G ของตัว Dmosfet นะครับ ส่วนอีกนิ้วหนึ่งที่เหลือนะครับ แตะไปที่ขาขาข้างหนึ่งนะครับของตัว Dmosfet ขาไหนก็ได้นะครับผม สังเกตนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแตะแล้วขึ้นมากนะครับขาขาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขา D นะครับ ส่วนขาที่เหลือนะครับจะเป็นขา S นะครับผม นอกจากนั้นนะครับเรายังจะรู้อีกว่าเจ้าตัว Dmosfet ตัวเนี้ย จะเป็นชนิดไหนนะครับผม โดยนะครับโดยให้เราสังเกตนะครับถ้าขา D นะครับขา D ที่แตะที่ที่ที่สายมิเตอร์จับอยู่นะครับเป็นสายสีดำนะครับผมจะเป็น MOSFET นะครับแบบชนิดเอ่อ N channel นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงนะครับจะเป็น P channel ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการวัดนะครับว่าหาว่าตัว Dmosfet นะครับดีหรือเสียครับย่านวัดยังคงเป็น R คูณสิบเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับให้ทำการเคลียร์สนามแม่เหล็กออกจากตัว Dmosfet ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้แบ่งวัดเป็นสามชุดนะครับชุดละสองขานะครับโดยวัดระหว่างขา G กับขา S ครับวัดสองครั้งนะครับโดยการสลับสาย ต่อมานะครับ วัดระหว่างขา G กับขา D นะครับวัดสองครั้งเหมือนกันครับ ผลนะครับถ้าวัดแล้วเข็มไม่ขึ้นทั้งสองชุดนะครับแสดงว่าเจ้าตัว Dmosfet นะครับดี ถ้าวัดแล้วเข็มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับหรือขึ้นสุดสเกลนะครับแสดงว่าตัว Dmosfet นั้นช็อตนะครับ ต่อมานะครับชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นการวัดระหว่างขา D กับขา S นะครับวัดสองครั้งนะครับโดยการสลับสายกัน สังเกตนะครับดังตัวอย่างนะครับแสดงว่าเจ้า Dmosfet นะครับช็อตครับ ถ้าเข็มนะครับขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับแสดงว่า Dmosfet นั้นดีนะครับ ถ้าเข็มไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าตัว Dmosfet นั้นขาดนะครับ